ในการแถลงข่าวการจัดงานประกวดควายสวยงามชิงถ้วยพระราชทาน ของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอนะครับเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับในปี 2567 นี้นะครับซึ่ง จังหวัดอุดรธานีก็ หมายมั่นปั้นมือนะครับที่จะให้ นะครับ การจัดงานนะครับของจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็น งานประเพณีนะครับขึ้นมานะครับภายใต้นะครับพระอุปถัมภ์นะครับของพระองค์ท่านซึ่งทรงมีพระเมตตานะครับบอกว่าอยากจะส่งเสริม อุดรธานีเนี่ยให้เป็นเมืองหลวงของควายงามให้ได้ นะครับโดยพระองค์ก็ทรงทำเป็นแบบอย่าง นะครับตั้งแต่การทรงเลี้ยงนะครับแล้วก็การนำควายที่ทรงเลี้ยงเข้าร่วมแข่งขันด้วยนะครับดังนั้นนะครับนี้นะครับผมเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าผู้ปกครองราษฎรนะครับเป็น เจ้าของพื้นที่นะครับก็ได้หารือกันนะครับว่าเราจะต้องสนองงานพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้ งานที่ทางจังหวัดนะครับลงมาจัดในพื้นที่ของเราเนี่ยได้มีความยิ่งใหญ่แล้วก็ภายใต้ความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของพวกเราเนี่ยให้พวกเราชาวทุ่งฝนทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับ2 ปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ทางจังหวัดก็จัดนะครับการ เรียกว่าแบบลองผิดลองถูกนะครับโดยเฉพาะปีแรกนะครับปีที่จังหวัดนะครับให้ได้เพื่อนำเข้าสู่ความยั่งยืนนะครับตามนโยบายที่ผู้บริหารโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนี่ต้อง ยกเครดิตให้ตั้งแต่ท่านสยามนะครับสิริมงคลนะครับมาจนท่านวันชัยนะครับซึ่งผ่านพ้นไปนะครับก็เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการท่านใหม่มานะครับกับทีมงานนะครับโดยเฉพาะได้ท่านรอง พิสิทธิ์ชัยนะครับมาเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเราอุดรธานีของเราจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านราชันเนี่ยนะครับดู ทิศทางการทำงานอะไรแล้วนั้นนะครับไปโลดแน่นะครับแต่ทีนี้นะครับมาว่ากันถึงในพื้นที่ของเราก็อย่างที่บอกนะครับว่า2 ปีแรกนั้นนะครับพื้นที่ของเราเนี่ยไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่นะครับงานนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับสมที่จังหวัดนะครับอยากจะ ยกระดับงานในพื้นที่ของเรานะครับ ปีนี้นะครับ เมื่อพระองค์ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณมาเป็นอย่างสูงยิ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่พวกเราเคยทำมานะครับโดยเฉพาะการอัญเชิญถ้วยพระราชทานนั้นนะครับ ยังไม่ค่อยสมพระเกียรติเท่าไหร่ปีนี้ก็เลยนำเสนอนะครับว่าให้พื้นที่นะครับได้รับผิดชอบได้มีส่วนร่วมนะครับโดยการจัดขบวนนะครับเป็นขบวนอัญเชิญถ้วยนะครับแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานของพระองค์ท่านและนอกจากนั้นนะครับ ก็เราจะ จัดให้มีพิธีเปิดแยกออกมาต่างหากนะครับเพื่อที่จะสร้าง ความ ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับภายใต้ความร่วมแรงร่วมใจกัน โดยปกตินะครับ2 ปีที่ผ่านมาเราจะจัดงานไปเปิดเอาตอนเช้านะครับแล้วก็ประกวดต่อไปนะต่อกันไปเลยนะขบวนแห่นะครับประเพณีลอยกระทงบ้านนานะครับซึ่งก็จะผสมผสานกับวิถีชีวิตนะครับที่เป็นตำนานของชาวบ้านนาทมนะครับซึ่งมีเกวียนล่มนะครับเกวียนไฟไหม้นะครับก็จะได้พร้อมใจกันมาจัดนะครับเป็นประเพณีที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับของชาวตำบลนาทมนะครับก็จะรับผิดชอบโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาทมนะครับขบวนต่างๆทั้ง6ขบวนนี้นะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับมีคนร่วมขบวนนี้ประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ ร่วมกันนะครับซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็อยากจะให้เป็นประเพณีที่ยั่งยืนนะครับต่อไปให้ทุกคนได้รู้จักเรียกได้ว่าถ้ามาทุ่งฝนแล้วงานนี้ก็จะรู้เลยนะครับว่าจะมีวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตชาวทุ่งฝนเป็นอย่างไรรวมกระทั่งถึงจะได้พบนะครับกับผลผลิตนะครับที่สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนมีอะไรบ้างที่จะได้เป็นของฝากของที่ระลึกก็ดีหรือจะเป็นของกินนะครับที่มีในพื้นถิ่นของเราดังนั้นนะครับสำหรับงานในปีนี้ที่ยกระดับขึ้นมาน่าสนใจและก็ ขอเชิญชวนมาร่วมชมกันแบบพลาดไม่ได้นะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอกำธรวิเชษฐพงศ์นะคะ ทรงพลังค่ะนะคะเหมือนท่านจะบอกว่าจะอยู่อุดร ไม่ได้บอกว่าปีสุดท้ายนะคะกำลังจะท่านมีความเติบโตในหน้าที่การงานพวกเรายินดีด้วยนะคะแต่ระหว่างนี้ท่านทำเต็มที่มากๆนะคะเพื่อชาวทุ่งฝนแล้วก็ชาวอุดรธานีปีนี้มีการยกระดับการจัดงานนะคะแยกพิธีเปิดออกมาต่างหากก็คือเป็นวันที่ 16นะกี่โมงนะคะพิธีเปิด ประมาณ 17:30 น.แต่ต้องมาก่อนนะคะมาสักบ่าย 3นะคะจะได้มีที่จอดรถแล้วก็จะได้เห็นขบวนในการเคลื่อนเข้าเพราะว่าขบวนเนี่ยมีทั้งสิ้นถึง6ขบวนด้วยกันแล้วก็ชื่อของแต่ละขบวนก็โอ้โหคล้องจองสวยงามนะคะมี เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ของแต่ละขบวนมีความโดดเด่นในแต่ละขบวนมีผู้รับผิดชอบเรียบร้อยนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าไม่อยากให้ใครพลาดเลยนะคะเพราะฉะนั้นงานในวันนี้จึงเพิ่มมาอีก1วันนะคะจากเดิมเราจัด3วันแล้วก็งานของเราเนี่ยน่าจะจัดพฤศจิกายนตลอดไปใช่ไหมคะท่านคะเนื่องจากว่าพอเราเห็นจุดเด่นในเรื่องของการที่เราได้กำหนดปฏิทินกิจกรรมนี้ใส่เข้าไปในเดือนนี้ตลอดเนี่ยทุกอย่างมันชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญในการที่จะให้คนที่เข้ามาร่วมงานหรือแม้แต่พวกเราเองสมมตินะคะที่เป็นนักท่องเที่ยวก็จะรู้ว่าช่วงนี้กลางเดือนพฤศจิกายนนะคะให้มาที่ทุ่งฝนนะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยของงานกิจกรรมนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ16 ถึง 19 พฤศจิกายนค่ะขอบพระคุณท่านนายอำเภอกำธรวิเชษฐพงศ์ท่านนายอำเภอทุ่งฝนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนะคะท่านสุดท้ายนะคะที่ร่วมแถลงข่าวท่านที่ 7 ของเราในวันนี้ค่ะท่านนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์นะคะท่านพงเทพเลิศประเสริฐค่ะเรียนเชิญท่านแถลงในประเด็นบทบาทหน้าที่ของสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์และอยากจะให้ได้พูดถึงพัฒนาการของสมาคมด้วยนะคะเพราะทราบว่าเราตั้งมาหลังจากที่พระองค์ท่านรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของสมาคมนะคะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการอื่น ปีนี้เป็นปีที่ 3 หลังจากปี 2565 ซึ่งเราจัดครั้งแรกในวันที่ 18-19 พฤศจิกายน ตอนนั้น เราได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เสด็จเป็นองค์ประธานพระราชทานถ้วยรางวัล แล้วในตอนนั้นเครือข่ายผู้เลี้ยงควายอุดรธานี ได้เข้าถวายรายงานต่อพระองค์ท่านว่าเกษตรกรได้ประโยชน์จากการประกวดก็คือเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น หลังจาก ถวายรายงานเสร็จ ทรงมีพระ เมตตารับเป็นองค์อุปถัมภ์กลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงควายในขณะนั้น ซึ่งในปีต่อมาครั้งที่สอง เราได้จัดตั้งเป็นสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานี โดยได้รับ พระเมตตาทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์กลุ่มก็เกิดเป็นสมาคมในปีที่สอง ในปี 2566 พระองค์ท่านทรงสนพระทัยเรื่องเลี้ยงควาย พอเข้ามาปีที่จะพัฒนาให้เป็นควายเข้าสนามประกวด นั่นคือสิ่งที่ สมาคมและชาวอุดรธานีได้รับพระเมตตาจากพระองค์ในส่วนของสมาคมบทบาทต่อสังคมและ พี่น้องชาวอุดรนะครับ ในเรื่องของวิชาการสมาคมเข้าร่วมกับ นักวิชาการส่งเสริม องค์ความรู้ในเรื่องสุขภาพควาย โดยจะตั้งเป็นคลินิก และร่วมส่งเสริมกิจกรรมในการพัฒนาอาหารสัตว์ ที่อำเภอกุดจับมีการรวมตัวกลุ่มวิสาหกิจแปลงใหญ่ อาหารสัตว์และแปรรูป สมาคมร่วมกับ มหาวิทยาลัยราช ได้เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรบ้านเดียง ในการประชาสัมพันธ์และในการอบรมให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงควาย และที่อำเภอทุ่งฝน ได้ช่วยส่งเสริมในการผลิตตุ๊กตา